ปลายกิ่งผมได้ตัดไปแล้วนะครับตอนนี้ตัดแล้วเราไม่ได้คือฉีดยาใบอ่อนไม่ถึงนะครับเพี้ยไฟก็กินยอดไปแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องตัดใหม่นะครับ ด้านบนสุดนะครับผมต้นนี้ก็สูงอยู่ประมาณ น่าจะ เก้าเมตรนะครับโดยประมาณ เก้าเมตรสิบเมตรนะครับ
พี่นัทคะอย่างบางต้นที่เขามีหลายรุ่นเราต้องยึด
ยึดรุ่นรุ่นที่
รุ่นไหนในการรดน้ำ
รุ่นที่มีรุ่นที่มีเยอะครับ
ค่ะ
ครับเราต้องเลี้ยงรุ่นที่มีเยอะไว้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเราเสริมรากไม่ได้สูงเขาก็จะติดกันใช่ไหมคะพี่นัท
ครับเขาก็จะติดกันประมาณนี้ครับ น้องครับ มาชมทุเรียน ดอกกำลังหล่นเลยนะครับช่วงนี้ ครับทุเรียนระยะนี้นะครับ เป็นระยะ หางแย้ดอกบานแล้วก็มะเขือพวงใหญ่ของเรานะครับ อันนี้เราก็ฉีดยาป้องกันเชื้อรามาไม่ค่อยดีนะครับก็จะมีราดำนะครับที่มาเกาะกินคาบ น้ำหวานเกสรดอกทุเรียนนะครับผม เพี้ยไฟตอนนี้เราได้ฉีดยาไว้นะครับก็จะเป็นพวกไทอามีท็อกแซมนะครับแล้วก็ยาเชื้อราเป็น กลุ่มสามบวกสิบเอ็ดนะครับ เฮกซะ อ่าไม่ใช่เฮกซะนะครับ ไดซิโคนาโซนบวกออกซิสโตบินนะครับผม ก็ ฉีดพ่นไปหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่ตอนระยะมะเขือพวงใหญ่นะครับช่วงนี้เราก็ไม่ได้ฉีดพ่นอะไรนะครับอันนี้ก็ปล่อยเป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ วันนี้ตอนนี้นะครับก็รดน้ำอยู่ยี่สิบนาทีนะครับวันเว้นวันนะครับผมแต่ว่าหนึ่งต้นนะครับเรามีน้ำอยู่ประมาณห้าหัวนะครับห้าหัวสปริงเกอร์นะครับก็ได้ พอประมาณนะครับไม่เยอะมากเพราะน้ำเราไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็มีการเติมบริเวณรอบๆข้างนอกให้นิดหน่อยนะครับ ทุเรียนต้นนี้ครับก็อายุสิบสามปีนะครับโดยประมาณ ผิดเพี้ยนก็อาจจะประมาณหนึ่งปีนะครับ อันนี้ก็จะบานคืนนี้นะครับดอกนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาปัดดอกซ้ำอีกนิดนึงนะครับ ก็มีปะปลายนะครับไม่ไม่เยอะแล้วนะครับ เฉพาะดอกที่ติดตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับรุ่นนี้ก็จะบานอยู่ไล่ๆกันนะครับต่างกันประมาณเจ็ดวันนะครับ ปลูกแล้วให้ได้ทรงพุ่มแบบนี้นะครับท่านต้องปลูกห่างๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของต้นนี้นะครับต้นเดียวนะครับอยู่ประมาณแปดเมตรแล้วครับ ถ้าใครปลูกห่างแปดคูณแปดก็คือพอดีเลยครับเต็มแล้ว ก็จะอยู่ได้ประมาณสิบห้าปีนะครับหลังจากนั้นนะครับกิ่งก็จะเริ่มชนกันนะครับก็ควรตัดแต่งกิ่งนะครับที่ปลายกิ่งนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอาไว้นานนะครับทุเรียนมีอายุยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีนะครับขึ้นอยู่กับการดูแลของท่านนะครับดูแลดีก็มีอายุนานนะครับท่านจะปลูกเก้าคูณเก้า สิบคูณสิบก็ได้นะครับผม ปริมาณต้นต่อไร่ได้น้อยนะครับแต่ว่าระยะยาวๆนะครับทุเรียนท่านจะมีผลผลิตดกมากเลยนะครับ
พี่นัทคะต้นนี้ถือว่ากิ่งเยอะเกินไปไหมคะ
ครับ เยอะเกินไปอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องเอาออกอีกสักสิบกิ่งกำลังสวย ครับเดี๋ยวปีนี้ตัดใหม่นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยแต่งกิ่งเก็บลูกออกเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้มาแต่งกิ่งเองนะครับก็ให้ลูกน้องแต่งนะครับ ลูกน้องก็ไม่กล้าตัดเยอะนะครับกลัวเราว่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เรามองเห็นตอนนี้นะครับที่ควรจะแต่งออกนะครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้เป็นสิบกว่ากิ่งครับเยอะอยู่ครับ เพราะว่าอันนี้คือถี่มากเลยนะครับห่างกันระยะประมาณห้าสิบเซนสามสิบเซนยี่สิบเซนเลยครับกิ่งไหนที่อยู่ระยะยี่สิบเซนนะครับมันจะทำให้กิ่งเล็กนะครับถึงเอาไว้ลูกก็ไม่ดีนะครับออกดอกอะไรได้นะครับผม แต่งให้ห่างกว่านี้นะครับไม่ต้องเสียดาย ผมก็ไม่ได้เสียดายนะครับแต่ไม่มีเวลามาแต่งเขานะครับเวลาถึงวันก็จะมาแต่งก็ติดนู่นติดนี่ ปลายกิ่งผมได้ตัดไปแล้วนะครับตอนนี้ตัดแล้วเราไม่ได้คือฉีดยาใบอ่อนไม่ถึงนะครับเพี้ยไฟก็กินยอดไปแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องตัดใหม่นะครับ ด้านบนสุดนะครับผมต้นนี้ก็สูงอยู่ประมาณ น่าจะ เก้าเมตรนะครับโดยประมาณ เก้าเมตรสิบเมตรนะครับ น่าจะถึงสิบเมตรนะครับ
ต้นนี้จะสามารถไว้ลูกได้ประมาณสักเท่าไหร่คะพี่นัท
ปีที่แล้วมันร้อยสามสิบนะครับแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่เรามาเล็มทิ้งทีหลังอีกสิบกว่าลูกลูกโต ครับปีนี้ระดับน่าจะร้อยลูกไม่ขาดนะครับ
ก็คือถ้าไว้เยอะเกินเขาก็จะเบียดกันลูกไม่โตเหรอคะ
อ่าถ้าอาหารถึงโตครับปกติผมเคยไว้ร้อยสี่สิบแต่ว่า อ่าลูกไม่ใหญ่ครับสามโลสองโลครึ่งสี่โลคือไม่เสมอครับแต่ถ้าเราอยากให้ลูกเสมออาจจะต้อง เพิ่มปุ๋ยนะครับเพิ่มปุ๋ยสร้างความสมบูรณ์เพิ่มปุ๋ยเพิ่มน้ำแล้วก็ แต่งลูกที่ทรงไม่สวยออกครับบางทีลูกไหนที่มัน แอวมันเบี้ยวครับมันทรงไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งครับ
ตอนนี้เราดีใจได้หรือยังคะที่เห็นเขาติดเยอะ
ก็ดีใจ ได้กว่าตอนที่ยังไม่ออกดอกครับ
ๆค่ะ
<laughs> ถ้าตอนที่ยังไม่ออกดอกนี่ลุ้นเหนื่อยเลยครับแต่พอออกแล้วก็เครียดครับโอ้โหออกไม่หยุดเลยครับ
ทีนี้ก็แต่งตอนติดลูกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับเดี๋ยวไปแต่งตอนเอ่อไข่นกกระทาครับเราก็จะเริ่มไล่อีกทีนึง
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปอีกทีนึงก็ไข่ไก่แล้วครับทีนี้ก็เป็นกำปั้นเป็นขวดโค้กไปเลย ครับผม
ทรงเขาสวยมากเลยเนาะพี่นัทต้นนี้
ครับต้นนี้ก็มันไม่มีใครเบียดครับต้นนี้เขาอยู่ที่โล่งๆเลยครับ
ค่ะ
ครับพวกนี้ก็เป็นไม้สาวนะครับต้นนี้ก็พวกไม้ หกเจ็ด ปีเข้าพุ่มเหมือนกันแต่ว่าด้วยการที่เราปลูกแค่หกเมตรนะครับ ก็จะออกมาเป็นทรงประมาณนี้นะครับผม ต้นนี้ก็ เกินกัน ประมาณหนึ่งปีครับปลูกที่หลังประมาณหนึ่งปีอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นอีก ครับ บางคนโทรมาถามผมนะครับว่า ตอนนี้ให้น้ำเท่าไหร่นะครับระยะแบบนี้นะครับถ้าท่านเคยให้ไว้ที่ประมาณ ตามต้องตามเวลาของท่านนะครับถ้าท่านเคยให้อยู่ที่สามสิบนาทีนะครับท่านก็ต้องลดลงนิดนึงนะครับเป็นระยะมะเขือพวงใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะหางแย้ไหมนะครับจากที่ท่าน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เราจะ ให้น้ำน้อยลงนะครับระยะ กลีบดอกโรยนะครับแต่พอหางแย้เริ่มไหม้หมดนะครับท่านก็จะต้องกลับมาให้ที่ยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวันเว้นวันเหมือนกันนะครับผม
พี่นัทคะอย่างบางต้นที่เขามีหลายรุ่นเราต้องยึด
ยึดรุ่นรุ่นที่
รุ่นไหนในการรดน้ำ
รุ่นที่มีรุ่นที่มีเยอะครับ
ค่ะ
ครับเราต้องเลี้ยงรุ่นที่มีเยอะไว้นะครับหรือ รุ่นที่ ท่านคิดว่าราคาดีครับเอาแบบนั้น แต่อย่างของผมเนี่ยรุ่นนี้ก็คือ มันไล่ๆกันนะครับมี ขึ้นเกล็ดมีหางแย้ไหมอยู่ประมาณนี้ครับส่วนเดี๋ยวพอ ดอกบานครบหมดแล้วนะครับ อีกสัก ให้ครบกิ่งก่อน แล้วรุ่นไหนที่ออกมาทีหลังที่เราก็จะสอยทิ้งหมดแล้วครับ ครับอันนี้ก็เป็นต้นสามรากนะครับอายุก็ น่าจะเข้าปีเจ็ดมั้งอันนี้ครับปีหกปีเจ็ดผมก็จำไม่แม่น
ถ้าเกิดว่าเราเสริมรากไม่ได้สูงเขาก็จะติดกันใช่ไหมคะพี่นัท
ครับเขาก็จะติดกันประมาณนี้ครับ ใครที่ปลูกทุเรียนไว้แบบบ้านๆนะครับอันนี้ของผมก็เป็นแบบบ้านๆเลยนะครับไม่ได้ทำเป็นแบบระบบอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่า เรียกว่าปลูกปล่อยนะครับไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่ ก็จะอยู่แบบธรรมดาเงี้ยปกติถ้าเราดูแลดีๆนะครับมีการตัดยอดมีการแต่งกิ่งให้พอเหมาะนะครับกิ่งตรงนี้เขาจะอ้วนจะใหญ่นะครับแล้วก็ให้น้ำวงกว้างๆมันก็จะทำการแตกกิ่งเพราะว่าลากไปยาวกิ่งก็ยื่นยาวไปนะครับก็จะได้ทรงที่สวยกว่านี้นะครับผม ของผมก็เอาแค่นี้พอถ้าเราทำได้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้